เป็นช่างภาพมา 17 ปี แต่ว่านานมากแล้วมันก็ไม่มีโอกาสได้ถ่ายแม่ตัวเองเลย พอมาถึงตอนนี้ว่าเราได้มีโอกาสถ่ายรูป แม่ แล้วก็ได้ถ่ายรูปกับแม่แล้วมันก็เติมเต็มความรู้สึกในใจ ได้ดีเหมือนกัน โอ้โห แม่ใครครับเนี่ย <laughs> นะเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมแม่ตื่นเต้นไหม <laughs> ตื่นเต้นเหรอโอ้เนี่ยเป็นช่างภาพมาไม่เคยถ่ายแม่เลยเนาะ <laughs> มีช่วงแวบหนึ่งเข้ามาเลยที่คิดถึงพ่อ เพราะว่าพ่อไม่อยู่แล้วไง แล้วก็คิดว่าตอนนี้ได้ถ่ายกับแม่ แต่ถ้าพ่ออยู่ตรงนี้ด้วยมันก็คงจะดีอ่ะ มันเหมือนมันเติมเต็มช่องว่างเนาะที่เราไม่ได้ถ่ายกับแม่ แล้วก็ไม่ได้มีรูปคู่กับแม่ ถึงพ่อจะไม่อยู่ตรงนี้แต่ว่าเราก็ได้ถ่ายคู่กับแม่แล้วอะ รู้สึกดีนะ